สัส พวกเชี่ย พวกมึงคิดว่าพวกกูเป็นตัวเชี่ยอะไรฮะมึงคิดจะทำเชี่ยอะไรก็ทำเหรอมึงจำคำกูไว้เลยนะ จอมผันไอ้สัตว์ กูยังไม่มีวันโตไปเป็นพวกเชี่ยแบบพวกมึง
บอร์ดได้ข้อสรุปกันว่ายังไงบ้างคะ
บอร์ดมีมติ เก้าต่อหนึ่ง เสียง ที่จะให้โครงการศูนย์การเรียนรู้ดำเนินการต่ออย่างเร็วที่สุด ตามเสียงประชามติของคนที่สนับสนุนโครงการ แล้วเราก็จะมีการทำหนังสือแจกแจงเรื่องเงินที่มาจากโครงการที่จะนำไปสร้างวิทยาเขตอีกสองแห่ง เพื่อที่จะพิสูจน์ว่า เราเห็นประโยชน์ของนักเรียนเป็นที่ตั้ง และ เรายังเป็นเสาหลักแห่งการศึกษาตามปณิธานของโรงเรียน
มีปัญญาคิดกันได้แค่นี้ครับ
เอาละค่ะ ดูเหมือนโชว์น่าจะจบแล้ว สามารถกลับไปทำหน้าที่นักเรียนกันต่อคือไปตั้งใจเรียนได้แล้วค่ะ
ไอ้สัส พวกเชี่ย พวกมึงคิดว่าพวกกูเป็นตัวเชี่ยอะไรฮะมึงคิดจะทำเชี่ยอะไรก็ทำเหรอมึงจำคำกูไว้เลยนะ จอมผันไอ้สัตว์ กูยังไม่มีวันโตไปเป็นพวกเชี่ยแบบพวกมึง แล้วกูจะเอามึงจมเลยเหี้ย
เดี๋ยวก่อน บริษัทของผม ขอยกเลิกสัญญาการรับเหมาก่อสร้างอาคารศูนย์การศึกษา โดยให้มีผลในทันที เนื่องจากผมได้ข้อมูลมาว่าโครงการนี้มันไม่โปร่งใส ผมไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งกับบอร์ดบริหาร และประธานมูลนิธิศิษย์เก่า ที่จะผลักดันโรงเรียนนี้ไปในทิศทางที่ไม่มีเด็กนักเรียนพวกนี้เป็นศูนย์กลาง ถ้าหากมันเกิดโครงการนี้ขึ้นมาจริงๆโรงเรียนสุดฤทัย คงไม่สามารถประกาศตัวเองว่าเป็นเสาหลักทางการศึกษาได้อีก
ทำแบบนี้ที่ฉันฟ้องคุณได้เลยนะคะ
คุณจะลองแบบนั้นกับผมดูก็ได้นะ ผมเองก็กำลังให้ทนายของผมศึกษาอยู่เหมือนกันว่าจะฟ้องพวกคุณกลับยังไงได้บ้าง โทษฐานที่มาหลอกให้ผมเสียเวลากับโครงการ และในส่วนของสมาคมผู้ปกครอง สมาชิกทุกคน อยากจะขอลงนามเพื่อพิจารณาโครงการนี้ใหม่อีกครั้ง
คุณวิริศพลทำแบบนี้ไม่ได้ค่ะเพราะว่าถ้าคุณถอนตัวโครงการนี้จะเสร็จไม่ทันตามกำหนด
ก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ไงครับ ว่าผมไม่สนับสนุนโครงการอะไรก็ตาม ที่ไม่ได้นึกถึงประโยชน์ของนักเรียนเป็นหลัก
Get Rich เปิดโรงเรียนปล้น ทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลาสองทุ่มดูได้ที่วิวเท่านั้น